หมุนเอาอยู่ เดี๋ยวนี้มาเต็มกำเลยที่
หญ้าลายกว่าเขาเลยเนาะ พี่น้องเอ้ยมื้อนี้กะ เปิดคลิปออกมาอยู่เทียงที่ห้างเฮานี่มื้อนี้เนาะ เย็นจะจ่อยเพราะว่าอยู่ ห่มพี่น้องเอ้ยไปก็ อยากมาเกี่ยวอยู่ห่ม แดดแห้งคักขนาดเนาะ ทางลุงจอยป้าใหญ่ ปัดปาเตอร์มาอยู่ผู้เดียวโดดเดี่ยวมานะแม่ มาพี่ เงานะให้ได้ฮะผู้เดียวฮะ <laughs> โอ้ยเนาะ
ปะกัน เอาบ่
นะพี่น้องเลย โอ้ย เข่ากะไม่ได้งามคือคนได้พี่น้องเลย
งาม
โอ้ย เข่าไม่ได้งามคือคนได้พวกนี้มันญาติเอาหยาอยู่ อ่ะตอนจะเตรียมตัวลงกะ สบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องเนาะพบพ่อกันยามแรงแรงพี่น้องเอ้ยสี่โมงแรงแล้วเนาะตอนนี้ก็ได้ มาเห็นสภาพเขาแล้วกับพี่น้องเอ้ย เป็นตาอยู่บ่นี่
กินทันอยู่เด้
ตาจะได้กินข้าวไหมอยู่บ่นี่เนาะ
อย่าแต่ถึงยังพ่อกำซ้ำ
อืม อืมเอิญพี่เอิญน้องมาเกี่ยวช่อยกับอายเพิ่นพี่น้องเอ้ยแบบนี้กะ เรื่องหลายเติบอยู่ได้ทางหลังเขากับพี่น้องเอ้ยเนาะ มามามาเกี่ยวข้าวน้ำกันมานี่หญ้าดกแค่ลุงจอยชื่อบ่เอาอันงัวลงมา
มือใหม่ก่อน
เดี๋ยวเขาค้นเขาแล้วนะ
ฝากตาดำไว้น้ำแม่ปุ้งคือเก่ามันนี่กับพี่น้องเอ้ยกับเอ้ยครีมแหละเบิ่งอยู่เฮือนพุ่นเนาะ กะหากะช่วงจากไข่เพิ่นก็ได้สาวตาดำเพิ่นยังบ่ได้เศร้าคักยังไออยู่พี่น้องเอ้ย ฟังเบิ่งพ่อเพิ่นก็สิมาบ่มาแรงนี่เนาะ มันอยู่ติดกัน พุ่นไปจักไม่ห้างลูกชองลูกสามเพิ่นไปจัก <laughs> บ่มาเลยไปจัก จักว่าเมียเกี่ยวเข่าเราบ่อยากมาได้พี่น้องเอ้ยทางนี้นะงานหนักเลยเนาะ ไปเกี่ยวข้าววันนี้พี่น้องเอ้ยมึงจ่อยเดียวบางหมานมานอยู่
โอ้ยสบายดี
เอาไหม
อ้าว
มาสบายดี
สบายดีเด้อ ขึ้นได้เลย
<laughs> ขึ้นเลยเอาเลย ยังไม่ได้ลงมือจังขึ้นเลย
ค่อยๆอย่าไล่ขึ้นป้ากันแล้วบาด
โพดรอกกันเลย โอ้ยเนาะ หน้าแดหน้าดำอยู่ให้หน้าได้พี่น้องเอ้ยบัดนี้ ครีมยังก็เอาไปอยู่
เนาะ
โดยสบายดีทางป่าใหญ่
ใส่ครีมหนาขาวนี่เด้อใช่โอ้ยสบายดีเด้
ลุงใหญ่กาย่างเตือเตี้ยเตือเตี้ยยังลงมาหมดอยู่ <laughs> คอยมาอยู่แต่ละคน
อ คอยมาอยู่ดิ คอยเลยเนาะเดี๋ยวเชี่ยนี่
เส้นไม่ได้ตึงจักดิ
มัน อันนี้หยาลาย ไปก็เฮ็ดคอยมา
เนาะ มีแต่หาน้ำไม้ได้เมื่อเกงแรงนี่
คอยหมุนอยู่ห่มแล้ว
เอาหัวลงมาผูกลงจอยมันจังเป็น
อื่นก็จังเอามาผูกเกี่ยวเขาแล้วก่อน
อืมย้อนเอาน้ำหยาเนาะว้าไห้นี่มีหยาลายพี่น้องเลย
เวียนไปเวียนมาอยู่นี่แหละ
เวียนไปเวียนมาอยู่นะ จักอันใดห่วงเข่าจักอันใดหยา แพ้ไว้ก่อนแพ้ไว้เช็ดเหือ
เนี่ยก็บ่อยากออก
โอ้เกี่ยวเข่าแท้เลย
เราซื้อเช้านี้แหละ
ฮึบ ลุงไงว่าซื้อนี่
ซื้อเช้านี้
อืม ไปสาพี่น้องย้อนเข่าก่อน ย้อนหญ้า ย้อนเข่าออกจากหญ้า
ถึงเติบได้เนาะ
ตาใหญ่เขาเห็ด
ถ้ากูเพชรได้ก่อน
ไปเช่พอจะเกินปะเตอร์บ่มาแล้ว ทางนั้นดีบ่
คือกันแหละ
จะไปทางใดบัดนี้วิทโฮมเลยลุงจอยง่ายไปทางโฮมเลย
เพื่อน
ไปซะ
โฮมนี่กะเพื่อวิโฮมนี่กะ
บ่ได้ให้นี่เนาะ
เขาก็ย่าแหละ เดี๋ยวเนาะเพื่อสิแล้วนี่กะ
<laughs> อย่าไว้ดีเนาะ
ค่ำแล้ว
โอ้ยตะสามคนต่อให้เพิ่นให้หนึ่งผู้เดียวเพิ่นว่า
บ่แล้วเนาะเฮานี่บ่แล้ว
บ่แล้วข่อยนี่ข่อยนี่บ่แล้วข่อยเมื่อได้เด้อ
ข่อยก็ว่าสิบ่ได้ข่อยสิยาได้ข่อยว่า
หา <laughs> มีแต่คนสิยาดิไม่สิเกี่ยวว่ะดิ
มันก็ อ่านั่นเนาะ หญ้าอายก็สิว่าบ่แล้วนี่ เกี่ยวคือเก่าอยู่เฮาบ่แล้วมื้อนี้น่ะ
มันนั่นติ
มันเล่มหญ้านี่แหละเนาะน่ะ
อืมเนาะไปอันอ่าปะก่อนพี่น้องเอ้ยพักเบรกก่อน
อ่ะ ลุงใหญ่ก็มาหมุนซอยบัดนี้ หมุนหญ้าซอย
เป็นไงพี่น้องเอ้ยมันจะเกี่ยวข้าวหรือเกี่ยวหญ้านี่ ลึก
เจียหญ้าหลายๆกว่า
มาเตอร์บอกว่า สี่คนเฮานี่แหมได้ให้นี่มือนี่ ลุงไงว่าอาทิตย์หน้า
สามมือแล้ว
สามมือ ตายแล้ววันนี้
บ่ได้นั่นหนักเนาะ
อืม
บ่ได้ง่าแล้ว
นี่พี่น้องเอ้ยเคี้ยวๆแบบนี้ มันยังได้นี่
หญ้าก็งามงามเนาะพุ่นน่ะ
มันไม่เข้า ง่ะ
โพดโพ
โอ้ เฮ็ดทิชชู่ได้ไงนี่เนาะ
ทิพเชื่อได้สองให้เลยสองให้กับน้ำ แม่ไอเตอร์ สองให้นี่ขนาดแห้งดี
ไว้ก็เป็นซ่าได้บัดนี้พี่น้องเอ้ยบัด
หญ้าเราเขียวงามซ้ำเนาะเอาง้อผูกใส่ได้เลย
อืม เอาคนขึ้นแล้วเอาง้อผูกจะได้
อ่าทั้งพรเข่าของแม่น้องเชอยังคักผู้ หญ้ากับอันนี้ตัดหะเลย <laughs> ทางอันเกี่ยวนี่กับบ่เห็นฮอดหญ้าผู้
มาเลยขอเฮ็ด โย ถ้าสิจักเนาะว่ามันเป็น
ทั้ง ทั้งข่อยนี่ทั้งข่อยเกี่ยวนี่ยังว่าใครอยู่ได้เห็นหญ้าอยู่เนาะน่ะ
ของเจ้าน่ะเห็นเขาอยู่ทางไฟน่ะ แยกแยะบ่ออกเลย
อันนี้แหละผู้เพิ่นเกี่ยวนะ
เออ มาปั้นแล้วก็เอาแต่ขมิ้นเขาเอา
อืม
เฮ็ดหญ้าลงน้ำน่ะไปทางเข้าบ้านกะ
โหดเนาะ
มันสิน้ำนั่นได้บัด
เงินใหญ่
เดี๋ยวหญ้านี่มันลงน้ำอยู่เลย บ่มันบ่ทันได้แก่เนาะบ่ลงเนาะ
มันท่านนี่เป็นท่อนหมากช่ำเนี่ย
มันกำลังสิงามเนี่ย
บางสิงามบ่
เขาเบิดโยดเลย มันคุ้มเขาได้
เวลาปั่นมันมันเป็นหมากได้นะมันที่ต้องน้ำเขาอยู่
พักเอาน้ำเนี่ยแหละผลน้ำเนี่ยแหละ สิเลือกผักเลือกแน่ก็ได้
กระปุ่นน้ำเด็กหน่อย กับใครแน่
ได้เล็กหน่อยเนี่ย
ตั้งหลายอะติ
จักกรรม
หญ้าเด็ดลายกว่า
จักกรรมขอเห็น
แบบเดียวกันเลยกับลุงเจ้าเห็ดน่ะ
หญ้าลายกว่าเขา
คือกันเลย
แต่ซ้ำนี้เนาะ ก็เป็นหมากช่วย
โอ้คนชาวคนกันแต่เนี่ยกัน
โอ้ เรียบมาไฟไม่ได้ดอก
หาเขาให้เห็นวะ
ไฟฮอดใจแล้ว เรียบมาคู่ชิดนะ
โอ
นาโนน้
พี่น้องเอ้ยนานูนบ่พอน้ำ
นาโนนแน่ก็เป็นข้าวว่านแน่มันอดป้าเด้อใส่กัน
ตายคักบาดฮอดแดดได้บ่นี่
ถามโทมอีกบ่ <laughs> ถามโทมเดี๋ยวจะมาเกี่ยว
บ่มีผมเทียงช่วย
อืม เพียงเพียงกี่ห้าใช่
ไปหามเทียงยับมา
ไปอย่าไป
ทำแม่ ไปบ่
หาเวียนตามโฮมนี่ได้ค่ะ เพราะว่า แล้วก็คอยยับไป
เดี๋ยวไหนลูกจอยอ้อมมาบ่ได้
<laughs> ยังไหวติ
ยังไว้บอกโฮมนะ
ยังไหวอันนั้นนะ
บอกให้โฮมไปตามโฮมได้หรอ
มองใดโฮมยังแลนใช่เลย
มันได้ของมักกันเนาะ มักอีกฮะ
<laughs> ของมัก
มีหุ่มบ่
หญ้ามันอันเข่าบ่เข่ามีหญ้าติ
มักแดดแล้ว
โอ
เออมีหญ้าอะไรหุ่มยังคัก
้ มือเปิดห้านเด้อมือนี่เด้อ
<laughs>
อย่ามาเด้อ
อยู่ไหนกันเนี่ยเนาะบ่บ่อื่นบ่เกี่ยวเลย
มือบอกเดียวบอก
บ่
เกี่ยวก็แล้วให้นี่บ่แล้ว
เนาะมาเขาสิ
<laughs> จะมาเกี่ยวให้นี่ได้ติ แม่นเนาะ เพราะว่าให้นี่ยังบ่แล้วก็มาเกี่ยวให้นี่คือเก่า
เนี่ยพี่น้องเอ้ยโอ้เนาะ พักดี
จักคุมเฮ็ดติ
อืม
อื่นก็เปิดห้านเท่านั้นแหล้วซั่น
มือเปิดห้านมือเปิดห้าน ไม่ได้พ่อคอยอยู่ตรงหน้าหรอก
<laughs> มันจะเปิดห้านหลายมื้ออยู่ได้แบบนี้
อืม กันแบบเป็นแบบนี้บัดทงเลยเปิดนั่นเปิดห้านคุมือ
สองไห้นี่แล้วก็ บ่มีดอกบัดนี้
ใครแน่บ่
ใครแน่
เพิ่นบ่เปิดห้างเนี่ยเนาะเพิ่นใช่ครับคุยเพิ่นได้ ครับคุยสมอยเลยนะ
<laughs>
อย่างยานะขอกินชอบหนึ่งชองชอบก็พอหรอก
บ่ได้จักได้ติ
อ่าเพิ่นสิบ่ได้ครับคุยเลยนะเปิดห้างนี่
ข้ายังมาเอาได้แหละนาทีนี้นะ
อ่า
มีแต่หญ้าขนาดนี้ติ
อืม อืม
หมุนไปเลย
มันจะได้ โยมใช่มันกับบ่ได้ ปากเอา โยนเอามันจะหยาลาย
มันจะความย้อนเนาะ มันบ่เป็นกอ
อืมสิได้บัตรบอลมองงามกับพี่น้องเลยบัตรบอลงามกับ งามแบบนี้ไง บอลสิได้กับแบบนี้เลย อันนี้บอลบ่ถึงน้ำบ่ถึงปุ๋ยอันนี้ ร้านเฮาก็บ่ได้มีปุ๋ยใส่เนาะ
ใส่บ่พอ น้ำบ่พอ โน่นตัวนี้ให้โน่นมันสูงสูง พวกแขร่องพวกเกี่ยวเมื่อเช้านี่นะใครแน่
ทำไมจะเคี่ยวมั้ง
เป็นพวกเป็นกอเนี่ยเมื่อเช้านี่เกี่ยวอยู่พุ่น
อืม
เมื่อเช้านี่เกี่ยวอยู่พุ่นเนาะลุมหัน
เออปัตเตอร์สิได้แล้วว่าปัตเตอร์มาช่วยนี่
<laughs> แล้วก็บืนให้มันแล้วเลยวะให้นั่นก็ได้
อืม
คือสิบ่แล้วง่ายแล้วเลยวะ
ไปก่อนก็ได้ปะ เดี๋ยวไปหาของใหม่ก็ได้ พี่น้องเอ้ยเนาะ ระหว่างเกี่ยวข้าวหญ้ายังหมดแล้ว หาหาแนวกินแรงก่อนพี่น้องเอ้ย มันมีแนวกินได้มาแรงนี่เนาะ ไปอืม อ๋อ นอนหนึ่ง สู่แล้วลุงจ้อยหาน้องไม้ชุบแกงชุบกินก่อน <laughs> นี่เลย เฮ็ดหาน้องไม้น่ะตอกไปได้บ้านี่ มันยาวเลยก็เอาว่าป่ะ ข้างในก็มีวะ เด้ หมุนน้ำแถวนี้แหละ แกงน้ำไม้ แกงน้ำไม้รอบแรงพี่น้อง นี่น่ากินเนาะ ครับ อืม อืม ก่อนน้ำไม้กับ ปลาเข่าก็อยู่น้ำกันพี่น้องเลย ปึ๊บ โอ้ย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 น้ำน้ำ ทางมันน้อยเพิ่นก็เกี่ยวเลยเนาะเสียงดังบึ้มอยู่ ฝั่งนั้นเป็นบ้านโคกน้อยพี่น้องเว้ยคนละฝากห้วยกันครับบ้านโคกใหญ่ อืม ไม่แกงกัน ตึ๊ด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  นี่ หามแท้อืม นี่พ่อแกงฉันได้นี่ลุงใจ ได้บาท ได้สามสี่ยอด ปะกูปะหมวกไว้เลย เรียวอยู่บ่นี่ ถิ่มไปเลย นี่ยังไง นี่สี่หานอ หาเพิ่มอีกจักหน่อยก็ได้พ่อแกงเนาะ เอาพี่น้องเลยเนาะ พักเบรกก่อนจักหน่อยปอกหน่อไม้ก่อน หาหน่อไม้มาดาดาเติบพี่น้องเลย นี่เนาะเป็นนอ นออ่อนมัน พอดีได้เก็บผักกระแยงมาแกงตอนแรง จังแยกย้ายกันเมื่อ พอดีเปลี่ยนกับป้างามพี่น้องเลย อ่าเกี่ยว เกี่ยวพอๆกันนะ เดี๋ยวค่อยจะไปเปลี่ยนเจ้าปอกหน่อไม้กันเด้อปัตเตอร์ เฮงแล้ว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 ให้นั่นแล้วก็จะปอกแล้ว เขาก็ไปตาขี้ข้านพี่น้องเลยโอ้ยเนาะ พอดีนึกว่าปัตเตอร์เจ้านึกว่าเจ้าอัน มาค้นเข่าได้ก็สิว่าในคอยไปเอาเกียร์มาป้าว่าเราไปเบิ่งก่อนว่ะ มันก็เลยขาดเกียร์ไปอันนึง ก็เลยสละให้ป้าง่ายซะ อืม ไม่อยากญาติเล่าแล้วบอกสละให้เอื้อยได้พระชิญาติเอื้อย แกงน้ำไม่กินกับพ่อมาแดงเอา เกี่ยวให้น้อยก็เมื่อแหละพี่น้องเอ้ยมันบ่แล้วดอก ฮะ ฮะลูกโทรตามเดี๋ยว แม่พี่น้องลูกโทรตาม ให้ตีกันจะของไผ่ดิกระเป๋าไผ่ดิ กระเป๋าลุงบ่ เนี่ยกวางกวางเดี๋ยวได้ยินเสียงกวางเดี๋ยวได้ยินเสียงโทรศัพท์แล่นวุ่นขึ้นมาวะเมื่อย <laughs> เพราะนั่นเด็กนี้ไปบวชพี่น้องเอ้ย
นี่บอกให้เขาช่วยเด้อจังหน่อยท่านแดด
เออยันแม่นัดลูกนะนี่ยันบอกเออขี้มาอันลงไปร้านเช้าที่โทรหาพ่อเด้อว่ะ
กินกินถึงก็ สบายดีอ่ะ
เอฟ ซี บอกบอกกับ เอฟ ซี ว่าเกี่ยวเขาจอยแน่
เกี่ยวเข่าแล้วนี่นะ
อ่า ผู้เป็นปวดก็ไม่ได้พี่น้องเลยเนาะ
เกี่ยวรัดแรง
โห
มาเกี่ยวมากิน
มาเกี่ยวมากินน้ำกันบ่ เอฟ ซี เพิ่นโทรมาพี่น้องเลย ลุงใหญ่ หญ้าได้คือเขียว เอฟ ซี เพิ่นว่ามันชุกหรือว่าลุงใหญ่คือเขียวเพิ่นว่า โอ้ยเดี๋ยวคนเข่าขึ้นนะก็สิปล่อยงัวลงไปพี่น้องเอ้ย งัวลงจอยพอท้องแตกอีกดอก
หน้าลาดมาอยู่มันหน้าโน่นหน้าให้นี่
หน้านู่นแต่เป็นข้าวว่านเนาะมันก็เลย เฮ้อ เออเอาอยู่พ่อข่อยสิเมื่อแกงน้ำไม้สู่เจ้ากินปะเตอร์อย่าอย่าเผาใจให้เด้อ เห็นว่าข่อยเกี่ยวหน่อยนึงก็อย่าเผาใจให้เขาเด้อก็สิแกงน้ำไม้สู่กิน หาแล้วนะได้อีกประมาณนอช่องนอกับพ่อแกงเนี่ย เล็ดเล็ดดึงไม้ข่อยแน่ตัวกำไรงามๆอ่อนๆนะ ผักกระแยงก็เอาน้ำให้หน้าน้ำไม้ก็เอาน้ำข้าง ข้างให้หน้าพี่น้องเอ้ย มีอย่างอุดมสมบูรณ์ไปกว่านี้แล้วเนาะ
อืมขโมยเลยเด้อ
สมวยแล้วทางนั้นผู้
ขโมยแล้วแดดข้ามหน้าแดดกระเจียวใช่เนี่ย
ติโอ้ยพี่น้องเอ้ย ผัวขี้เหล่ากับข้าวหมูยอง เลือกอันใดเจ้าสิเลือกอันใดปะ เคยได้ยินอยู่บ่พี่น้องเอ้ย เคยได้ยินอยู่บ่ผัวขี้เหล่ากับข้าวหมูยอง
ไปชิเลือกพวกขี้เหล่าคนเด้
มาพี่มาปอกน้ำไม้พี่ชันคันเช้าเมื่อยก็จะให้เช้าเมื่อยแล้วล่ะ
โอ้ยเนาะ
รองเท้าบูทกันมานี่มื้ออื่นค่อยสิเอารองเท้าบูทน้ำประจันมา
ขโมยแล้วละ
ผัวขี้เหล่ากับข้าวหมูยองเดี๋ยวป้าบอกว่า
เลือกผัวขี้อันผัวขี้เหล่าแล้วแหละแบบนี้
อยากเลือกข้าวอัน ยังอยากเลือก
ผัวขี้เหล่า <laughs>
ผัวขี้เหล่าเลย ผัวขี้เหล่าได้ตลอดได้
ได้ตลอดก็ให้เราไปเราเมาเหล้าก็ให้เราไปเลย
ข้าวหมูยองยังว่าเกี่ยวได้แล้วแล้ว
ไม่ลาเมากับบุไปนํไปตามเลยแหละ
ตายแล้วเนาะจะเลือกอะไร
เราไปได้เมื่อยเนาะพี่น้องเอ้ย
เวลาเกี่ยวข้าว
เกี่ยวเข่าหยยอง
เกี่ยวข้าวยองแล้วว่าเลือกผัวขี้เหล่าดีกว่า
<laughs> เกี่ยววิทย์ได้ว่าจะอ่านั่นนะเนาะ
ผัดพ่อผัวไปกินเหล้าว่า เลือกข้าวหมูยองดีกว่า จักเสียวันใดบ่
ใช่บ่มีอย่างใช่บ่
เออขอยไปเอาถุงยางมานะ
อ่า
เดี๋ยวใส่กระเป๋าพวกนั้นพวกอันใบตรงใบตองพวกนั้นตองกล้วยมีบ่ รับไปได้บ่
โอ้ยบ่มีตองกล้วย
เดี๋ยวสิ
ใส่กรุ๊บบ่
ใส่กุ๊บใส่กุ๊บไก่ย่ามันคันคาย พอแห้งได้เกี่ยวเข่าโลดคันบัดพอแห้งได้
ฮะ เอาถุงยางมาสิบ่มี
เช้าเมื่อยเด้อลุงจอยปะเตอร์เด้อหมูเช้าบ่ได้ได้หมูพักบ่ได้ได้พี่น้องไอ้ตาตัวตูบจนปู เกี่ยวเข่าชองกำนึงกะ
เกี่ยวข้าวชงกรรมเพื่อสิได้ชงกรรมเนาะ เพื่อสิเต็มชงกรรมนั่นก็ว่าแต่
กำละชั่วโมงติ
กรรม <laughs> โคตรโพ
ไม่ได้คอยสั่นลงมานะได้ใช่มันยอดใหญ่มันยอดนี่มัน อยากกินบ้างขาวหลามไหมเนาะ
เฮ็ดบ่มี
ตากแห้งได้เฮ็ดบ้างขาวหลามบ่
บ่มีว่า
หรือว่าถ้าไปกินออกพรรษาอันอยู่บนริมคลองเพิ่นว่าเพิ่น
จักมือใด
เพิ่นสิอันแข่งเรือกันเนาะแต่ว่าปีนี้เพิ่นสิแข่งอยู่บ่เพราะว่าน้ำหลายเพิ่นบ่กล้าเฮ็ดเด้
จักมือใดเพิ่น เฮ็ดดอกยาก
เพราะว่าน้ำขึ้น จนสิถึงฟังจนล้นฟังพี่น้องเอ้ยน้ำคลองปีนี้ ย่านบ่ได้เฮ็ดเด้อบุญแข่งเรือนี่
น้ำลายกับเพิ่นบ่เฮ็ดเนาะ
น้ำอันฟังมุกดาหารนี่เจ้าบ่ใส่เดี๋ยวกล้องขอยสิลบ ฟังมุกดาหารพี่น้องเอ้ยตรงขามมุกดาหารนี่
อันน้อยนี่
ล้นฟังขึ้นมาเราเนาะ ย่านการแข่งหงแข่งเรือเพิ่นนี่ ย่านนั่นนี่เด้
แม่นนะเพิ่นบ่เฮ็ดดอก
อย่านจัดงานสิซื้อหักบ่ได้แข่งนะเนาะ
แค่แค่สิเฮ็ดงานซื่อ เฮ็ดงานจากปกติซื่อนะ
แข่งในอันตรายแล้ว
บ่แข่ง
อยากข้าวหลามเด้มือมือใด มือใดตีข้าวให้ข้าวหลามนะปะเตอะ
มาตีแล้วเด้
ตีเอาพ่อได้นั่นบ่ พ่อได้สอบหนึ่ง
ตีพ่อไปซีติ
พ่อได้สอบหนึ่ง
พ่อไปซีบาทหนึ่งบ่
เฮ็ดข้าวหลามหอมไม่ห้อยได้นี่
พอเฮ็ดบ้างขลามกินเนาะ ข้าวไหม้ติ
ข้าวไหม้ ใส่กะทิแน่นะโอ้หิวได้บาดนี่พี่น้องเอ้ย
แซ่บได้เนาะ
หิวข้าวดอกก่อนสิบาทขอถ้าได้กินข้าวเลย ลุงจอยขึ้นมา
อืม <laughs>
<laughs> มีแต่คนยอมพี่น้องเอ้ย
ไผก็ซะเมื่อยเรื่อยเด้แบบนี้เนาะ
เนาะ
ซะเมื่อยบ่อยๆแล้วแบบนี้
เฮ็ดบุ๊กแล้วนะลุงจอยเฮ็ดเฮ็ดคืองานเมาด้วยนะ ขึ้นมายังไง ขึ้นมายัง
เมาบ่ได้แล้วล่ะ
เฮ็ดงานเมาในกลัว นี่เราเฮ็ดคืองานรายวันโพดเฮ็ดเตือเตี้ยเตี้ยเตี้ยพี่น้องเอ้ย
ปวดโพ งานหญ้านี่นะบ่เอางานเมา มีหญ้าหลายโพด สามทุ่มอีกสักหน่อยก่อนสิไปอีก
บุกอยู่ปะนี่ยาเด้อบัดนี้เรียกว่าได้อะไรก็ยายาเอง
ลูกอีกบ่นี่จ้ะ
นั่นคลายหนาได้ปะเนี่ย
หญ้าถือว่า
อันนี้แหละคนนี่แหละคนน้ำใหม่
ไม่นะ มีแต่นั่นติบ่มี
หมอยเคิกนั่นชื่ออันสมอทอกมาเด้อสายสมอเบ้ามาเด้อ หมอยเคิก
คุยสิ
เวลาคุยน้ำไผ่ก็ใส่สายเนาะ มันลืมแบบนั้นน่ะเนาะเกี่ยวข้าวกับบ่เมื่อย ลืมดิ กันผู้โทรมามีพื้นเล่าให้ฟังแหน่คัก
ลืมพอเสาหญ้าแล้วเนาะ
ลืมหมดเขาเนี่ย
ถืออันให้มีหญ้าใครในแล้ว
อืม
พอสิได้ฟัง พี่น้องเพิ่น เอฟ ซี เพิ่นเว้าอหยังเพิ่นแพนให้ฟัง
<laughs> กันพื้นกับพื้นม่วนค่ะอยู่
โอ้ย <laughs> เดี๋ยวม่วนม่วนก็ใครอยู่เนาะมีผู้เว้าให้ฟัง
มันช้าข่อยนี่พื้นม่วนจนใดกันหยาไม่ได้บ่ไหวเด้ลืมก็ลืมได้
บ่ลืมเลยติ บ่ลืมเลยเนาะ
หมดบ่ได้ฟังบ่ได้พื้นกะ
หาทางขึ้นไปเลยซั่นแหละ
อืม อืม ก่อยไก่สิรีบเมื่อมันดูกำเต้าได้บัดนี้
ลูกโทรตามแล้วบ่
ลูกโทรตามเลย บ่โทรตามก็ตามเองแหละขนาดนี้
โทรตามตลอดแล้วแบบนี้
เดี๋ยวจะได้กินข้าวไหม้พี่น้องเว้ย
ใส่เวลาเนี่ย
ไม่ได้เปียกว่าอันเมื่อนั้นทำไม่ได้ฝนตกเนาะหลังจากเขาไว้เถียงหน้าห้างเนาะ
ใส่เวลาเหิง ไม่ได้ฝนตกใส่เลย
เพราะว่าเถียงหน้าห้างกับบ่มีฝาพี่น้องเว้ย
แต่ว่าเนาะคันว่าฝนตกนี่คือว่าสิสาดถึกอยู่จัก
โอ้ยต้องยุ่ง มาแล้วปะเตอร์มานั่ง เกี่ยวแล้วก่อนนะปะปะ
<laughs> เราเนี่ยหมดลายไป
ยังยังบ่ลายบ่จะสิแล้วแต่บ่
แต่สิแล้วก่อนมาจักสิ
โอ้ยมาช่วยกันทั้งไห้นี่เด้อสักเดียวให้น่ากะ
หมดลายก็คือลายได้เฮิงเติบหน่อยหนึ่งก็ได้
เดี๋ยวเมื่อเลาะเมื่อแหละฮักเอาน้ำไม้ไผ่อีกจักนอดสองนอด
บ่พอบ่ บ่ได้บ่มา
เบิดเดียว
มันก็เห็นลายอยู่วัน
มีแต่ตัว ไป
ไปเบิ่งกันเด้อเด้อ
เบิ่งวันคอยบ่เห็นจักจะไป
มันก็เห็นอยู่เนาะ
คอยก็หาสองสามรอบแล้วบ่ว่าดอกตาบ่รักแท้
ไปไปไปเบิ่งก่อน ก็เห็นพ่อแกงอยู่วันฉันแล้ว
ไปไปเบิ่ง เก่งนะคอย
เกี่ยวเขาก็ลุยน้ำขี้ต้มอยู่ เปียกอยู่สูงก็ได้
ยามมันหรอกเดี๋ยวไม่ซักเอาบาดเดียว มีหมอลำบ่ปะเตะมันก็เลยบ่ม่วนบ่ <laughs> เปิดเพลง สาวจันกั้งโกก เบิดแล้วข่อยว่าอยู่เพราะว่าข่อยก็ว่าข่อยตารักอยู่นะ ยังขึ้นเดินดงอยู่จอย เออ ขึ้นสองรอบแล้วพูดเราสองรอบเลยนี่แล้วอยู่ ให้น้อยหนึ่งพี่น้องเลย ให้น้อยก็เป็นไง เวียนก็ยากป้าเดาคอยหาป้าเดา
เอาได้แต่ว่าไม่เหยียบยัก
ของเฮานะมีแต่เกาะตัวใหญ่ๆตัวยาวแล้ว
ไปลงไปอีกบ้านนี้ก่อน
พอแล้วขึ้นมาไม่นี่จังหารอบเมื่อก็ได้พ่อแกงกว่านี้
ลงอีกบ้านนี้ก่อน
พ่อแกงอยู่มันหากันมาพ่อกินได้หลายคน
ผู้ได้กองห้องผู้ได้น้อย
พูดพูดตัวนั้นยังท่านได้ไปสองกอนะอย่าไปเอาตัวนั้นแหละช่วงที่มีอยู่
ยกโคตรง่าย
นายกพูดนาแข้งเนี่ยแมงเชื่อได้สองสามสินเลย นอนกันคืนแสบซับ มันมันนั่นไงมันเข่ง ไม่ได้ซื้อรองเท้าบูทไว้อยู่ ซื้อกับลงทุนพูด ก็ว่าอยู่ว่าปอจันเราเอาไปชิปูน แม่นป้าไว้พุ่นพอแห้งแล้ว ถิ่มเกือบเมียไว้พุ่นแล้ว ให้ผู้สาวแล้วจักไปเตอวะ แม่นทันเด็กพี่น้องเอ้ย เอ้า บ่บ่ได้ไปสาวบางกล้วยไปหาจากบ้านไหน ห้างลูกสองลูกสามลูกหนึ่งผู้แล้วโอ้ยเนาะคุณ มีห้างลูกหนึ่งอยู่พี่หิมห่วยพี่พี่น้องเอ้ย โอ้ยอาบอันเกี่ยวข้าวเมื่อยๆก็โตน้ำเย็นๆคักกี่ดอกเนาะ หน้าเดหน้าดำแล้วพี่น้องเอ้ย อืมนี่บองซ้ำนี่แหละ หาเลาะเมื่ออีกจักหน่อยพ่อแกงพี่น้องเอ้ย เอาลาพี่ลาน้องกันเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะขอบุกอีกบาทหนึ่ง แล้วละบาทนี่เนาะ โอ้ สี่คน ไป ฝากในอยเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ส่งกำลังใจมาเลยเด็ด แหมหน้าเปียงเปียงอยู่ เอาลาพี่ลาน้องเลยเด้อพบๆกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดีเด้อบัดจุกูสุคนเนาะ